นี่เราลอง เอา AI สัก4ตัวกำลังวุ่นวาย ถ้า4ตัวนี่มึนตายเลยนะเนี่ย มาแล้ว อ๋อใส่รั้วใส่รั้วใครเป็นใครไม่รู้ใส่หมด ใส่หมดแจกหมัดรั้วแจก <laughs> แจกรั้วโอ้โหน็อกไป3น็อกไป2คนแล้วโอ้ยมันมีคนได้ไม้ไปแล้ว กระโดดถีบเลยเอาเฮ้ยอุ้ยดีนะมันจะไม่ยิงครับ มันยังไม่ได้ยิงครับ โอ้โหเกือบไปแล้วนิวเคลียร์ หนีก่อนหนีก่อน นี่อันนี้ฮา ใส่กันไปก่อนนะ โอ้ยโอ้โหแล้ว ไอ้อ้าวล่วงกันหมดอ้าวล่วงกันหมด ล่วงกันหมดล่วงกันหมด มานี่นะสู้ตายสู้ตายโอ้ย โอ้ไอ้แรด นี่นะ นั่นแหละจัดการไปก่อนจัดการไปก่อนดีมากจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเสร็จเสร็จ จุ๊บจุ๊บมาเน่จุ๊บจุ๊บเลย กระทุ้งเข้าไป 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 มาเน่มาเน่มาเน่พาไปเล่นน้ำพาไปเล่นน้ำก่อนพาไปเล่นน้ำโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยเกาะก่อนเกาะก่อน ไปไป อุ้ย ไอ้น็อกเนี่ยเอานอนคู่แล้วเรือ ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว โอ๊ย โอ้โหแลดได้ไปเนี่ยตาแรกแม่ว่ามันหลายตัวขึ้นแล้วมันยิ่งยุ่งยากขึ้นเรื่อยๆเลยโอ้โหเจอต่อยกระเด็นไปแล้วคนแรกเลย โอ้โหยังไม่สติด้วย โอ้โหเกาะทันครับ โอ้ยโหดจริงๆ ไหนมาอยู่ไหนกัน เนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อมีโดบมีโดบเอาละซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว เอามันไปไหนกันแล้วล่ะ เอ้าทำไมเหลือแต่เราคนเดียวล่ะ ไปพกปืนก่อนพกปืน นี่ โดนละแข็งโดนละแข็ง <laughs> นี่เลนนี่แหละเลนนี่แหละ เลนเนี้ยยิงง่าย โดนแน่นอนนี่ไป ไป ไอ้นี่อีกตัวนึงไอ้นี่อีกตัวนึง พี่ไปจัดการเขาก่อนเลยพี่จัดการหมดทำไมแล้ว ไปลงไปแช่น้ำแข็งไปตัวหนึ่งแช่แข็งไปอีกตัวหนึ่งจบแล้วจบเกม เฮ้ย <laughs> กลายเป็นน้ำแข็งลงไปแล้วนะฮิปโป เฮ้ยยังมีคนเกาะอยู่เหรอ อ๋อไม่มีนะฮะโอเคเราชนะครับ ไปก่อนเลยละกัน ผู้อย่างหมาลงน้ำ โอ้ยลูกอม อะไรจ๊ะพยายามพยายามหน่อยพยายามหน่อย <laughs> พยายามหน่อย ไปไหนแล้วล่ะโอ้โหพยายามจริง พยายามจริงพยายามหน่อยพยายามหน่อย เอาลบเอาลบเอาลบนี่คำนับคำนับด้วยความพยายามความพยายามแล้วโยนทิ้งลงไป เรียบร้อย <laughs> อุ้ยโอ้โหกระโดดถีบเลยนะแม่ไอตัวบีเวอร์ ไอบีเวอร์มีเรื่องกับหมาเหรอ นี่นี่นี่สู้ตาย นี่เรียบร้อย โยนทิ้งลงไป เฮ้ยไม่ลงไม่ลงโอ้โหกระโดดอ้าวแต่ยังไงครับ เราไปคู่แต่เราไปหลังสุดแน่เราชนะหรือเปล่าโอ้โหเราชนะนะครับมาเป็น last stand ที่ยุ่งยากมาก อ้าว โอ้ยลูกอมติดตูดดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้น <laughs> ทำไมมันติดตูดโอ้ยปล่อยไม่ปล่อย มาแล้วเอานี่แหละ เอานี่แหละไอ้ถือเขาที่ยังแล้วหมุนแล้วนี่โกยเลยโกยโกยสองคน จะไปไหน <laughs> นอนพิงกันเลยนอนพิงจะไปไหน <laughs> เข้าไทยทอยจะไปไหนจะไปไหน ลุกมาแล้วแล้วแจกลูกอมไปแล้ว Trick or treat Trick or treat เอาไม่ลุกไม่ลุกแสดงว่าเหลือตัวเดียวนะ ไหนตัวนี้อยู่ไหน อันแน่มีคงมีเคลี้ยง มีเคลี้ยงพลั่วมาใส่พี่ ไหนไหนไหนไปไหนละ เฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ อันแน่นี่มานี่มานี่ Trick or treat นี่ตีให้ทอยล่วงลงไป อ้าวเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแล้วไปโดน โอ้โหไม่งั้นก็ชนะแล้วครับโอ้โหไปโดนนิวเคลียร์ โอ้ตาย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  ลำบากเลยเมื่อกี้อุตส่าห์กิน นี่แหละล่วงไปสอง ล่วงกันหมด ไป ลงไปนอน เอ้ยอย่าดึงอย่าดึงนี่นะอ้าวไปคู่ บ้าบอ มันจับเราเอาไว้ โอ้แล้วมันกัดทำให้เราปลิวไปหมดเลย ชนะแล้วหรือเปล่า ชนะแล้วใช่ไหม โอ้โหไอ้นี่รู้มากครับแม่มันกลัวตายจัด โอ้ปีนสูงเชียว นี่ เล็งเล็งก่อนเล็ง อ้าวตกมาแล้วตกนี่นะ <laughs> รู้มากกันน้อง อีกดอกอีกดอกเดี๋ยวเล็งดีๆก่อนมานี่มานี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาโดนคู่เอ้ย โอ้โหสภาพ มา น้ำท่วมแล้ว เฮ้ยอันตรายครับอันตรายครับ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เราชนะยังเรียบร้อยครับโอ้โห victory แล้วเนี่ยมาเป็นการแข่งแบบ4คนครั้งแรกของเรา โอ้โหอย่างโหดเลยทีเดียว นี่เป็นยังไงแชมป์แล้วก็เปิดโอกาสให้ท้าชิงกันต่อนี่ใส่กันแหลกใส่กันยับใส่กันยับ ใส่กันยับนี่เป็นยังไงยืนอยู่คนเดียว เอาไปแล้วไปแล้วไปก่อนแล้วไปแล้ว